นายพศิน บัวหุ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมดงรักวิทยา เกิดเมื่อวันที่ 29 กันยายน ปี พ.ศ. 2507 ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ รับราชการเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2530 เริ่มเข้าสู่งานบริหารปีพุทธศักราช 2544 ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนประคำพิทยาคม รองผู้อำนวยการโรงเรียนพลับพลาชัยพิทยาคม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพลวง สพป.สุรินทร์เขต1 ผู้อำนวยการโรงเรียนลุ่มระวีวิทยา สพป.สุรินทร์เขต1 ผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา สพม 33 ผู้อำนวยการโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา สพมสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแตนสิริวิทยา สพมสุรินทร์ และปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนพนมดงรักวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนและนักเรียน ภายใต้การบริหารงานของนายพศิน บัวหุ่ง ประกอบไปด้วย รางวัลเหรียญเงิน1โรงเรียน1นวัตกรรม ระดับประเทศ ประจำปี 2565 รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ประจำปี 2565 รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ประจำปี 2566 จากครุสภา และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย